เยี่ยมเลย ท้องฟ้าสีสันสวยงามมีน้องช้างอยู่ข้างๆ ต้นคริสต์มาสสวยๆค่ะแม่ๆกอหญ้าพุ่มใหญ่ๆทำให้โลกนี้สดใส ภาพนี้ให้น้องมินนี่กี่คะแนนคะ
เออเวลาก็ไป
ไปกันค่ะ ท้องฟ้าอันแสนสดใส
สูง
โอ้ พู่กันใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่า ไปกันจ้า นี่ลงพื้นท้องฟ้าก่อนค่ะแม่แม่ปาดไปเลยลูกจ๋า ปาดไปเลย โอเค เดี๋ยวน้องนางจะปาดให้เสมอกันเลยนะคะแม่แม่
เขียนลงเขียน
ดูต้นไม้กันจ้า ต้นคริสต์มาสน้อยของหน
เขียนลงเขียนตามลงตามเออู
โอเค
เออ
เก่ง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 อ่า ลงเอ่อต้นไม่ใช่ต้น ลงใบกันค่ะ วันนี้ต้นคริสต์มาสของน้องมินนี่จะมาในธีมสีเขียวเหนียวซับนะคะ อ่า อ่าค่อยๆตีเด้อลูก แม่นิกอะลุ้นทุกช็อต เออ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 สูงถูกแล้วลูกถูกแล้ว เออเออเออขวาหน่อยลูก เออเออเออโอ้เยี่ยมเลยน้องนาง อ่า สวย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 เนาะแม่แม่ค่ะ เยี่ยมเลย สวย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  เก่งมากเลยน้องนางของแม่ อืมไปกันเลยจ้า โอ้ยแสง เออไปเลยลูกตีเลยตีเลย เออสูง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 ขึ้นไปบนฟ้าเลยลูก เออ <laughs> โอเค ขึ้นก็ขึ้นจริงๆเนาะ อ่า ต่อไปไปวาด น้องช้างกันจ้ะ ค่อยๆเด้อลูกค่อยๆเด้อ เออ ค่อยๆค่อยๆเด้อขึ้นอีกลูกขึ้นอีก แสงไม่ค่อยสวยนะคะแม่แม่พอดีแสงกำลังมาพอดีเลย ลงมาลงมาลงมา เออ อ่าค่อยๆเด้อลูก อ่า ขาซ้ายมาแล้วจ้ะ <laughs> อ่า เก่ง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  อ่า
เขียนเขียน
ชึบโอ้ยแม่ก็ตื่นเต้น แม่ก็ตื่นเต้นด้วยแม่แม่ โอเค อ่า ไปกันค่ะ น้องนิกมาไม่ทันวาดหูค่ะแม่แม่ตอนเช้ามัวแต่วุ่นวายทำกับข้าวขออภัยด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นงวงค่ะ งวงกับหัวนะคะ ไปกันเลยจ้า โอเค เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ค่อยๆเด้อลูกค่อยๆ เออ นี่กำลังแต้มหัวค่ะ หัวต้องสีทึบๆหน่อยนะคะ เออ มาหัวลูกหัวหัว เออ โอเค ปิดให้มิดเลย เยี่ยม อืม น้องช้างมาแล้วต่อไปหางน้อยๆค่ะ ไปกันเลย เออ หางเขาสวยด้วยนะ <laughs> สวยจังเลย เดี๋ยวเรามาลงพื้นเติมสีกันหน่อยจ้ะ
ที่ไหนที่ไหน
ตีพื้นกันนะคะ เพื่อให้ต้นคริสต์มาสของเรามันไม่ลอยนะคะ เออ ให้ดูมีมิติขึ้นไปนะคะ อืม ลงพื้นกัน
ตี
อ่า
เออตี
สวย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  สวยงามลูกสวยงาม เออ
ตี
เยี่ยมเลย เออ โอเค
ตลอด
อ่า ลงสีเหลืองให้ดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยค่ะ
ตีตีตีวะตี
อ่า
โอ้ย
เยี่ยม
ตาม
สวย แสงมันแรง พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วแสงแรงค่ะแม่แม่
ตามโอ้ย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เออนี่ต้องตีต่ำๆหน่อยเพราะว่าไม่อยากให้โดนขาน้องช้างนะคะ โอเค เยี่ยม
ตี
สวย
ตีตี
เออเออ สวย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  อ่าอันนี้เรามาลงเพิ่มสีสันในต้นคริสต์มาสนะคะแม่แม่ให้ดูมีอะไรอะไรอุ้ยสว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 ยใช่ใช่ดีดีดีเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแต่ต้องจิ้มนะ ต้องจิ้มนะต้องจิ้มนะ <laughs> อ่ามันดูสีสันสวยงามเลยนะคะเออเยี่ยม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  อ่าทางขวาหน่อยลูกจ๋าขวาขวาขวา จืบเออกดโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกลางลูกกลางกลางเออขวาหน้าหลังกลางเออเยี่ยมเลยเติมสีสันให้ต้นคริสต์มาสค่ะแม่แม่เยี่ยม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  โอเคอ่ะพ่อจ๋าแต้มสีอีกหน่อยค่ะ ไปจ้าเออพ่อก็ mark จุดว่าตรงนี้เด้อลูกหนูมองตามมือพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออค่อยๆนะค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ค่อยๆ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 เออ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 โอเคกดเลยลูกเออเยี่ยมเลยเหลือบนสุดอีกหนึ่งลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ไปค่ะโอ้ เยี่ยมเลย ท้องฟ้าสีสันสวยงามมีน้องช้างอยู่ข้างๆต้นคริสต์มาสสวยๆค่ะแม่ๆ กอหญ้าพุ่มใหญ่ๆทำให้โลกนี้สดใส ภาพนี้ให้น้องมินนี่กี่คะแนนคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยภาพบรรยากาศดีๆมองกี่ทีก็สบายตาเนาะค่ะแม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณครับ